สาวๆ วันนี้มีใครอยากไปกับผมบ้าง นี่เธอเป็นใครเนี่ย อะไรวะเนี่ย
แกโดนไล่ออกแน่
คุณไฟคะ ฉันขอโทษนะคะ เมื่อกี้ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ มันเป็นแค่อุบัติเหตุอะ งั้นเดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ
อย่ามาโดนตัวฉัน ตัวเธอก็เปียกอยู่แล้วอะ จะมาเช็ดให้ฉันทำไมฮะ
งั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ
นี่เธอไปอยู่ไหนมา เธอเหมาะมากเลย
เหมาะอะไรเหรอคะ
ก็เหมาะกับแผนการที่ฉันวางไว้ไง เอาชุดนี้ไปใส่ซะ
ฮะ
ต่อไปนี้เธอจะไม่ใช่แม่บ้านอีกต่อไป
ถามจริงนะ อีนั่นมันมีดีอะไรกว่าฉัน
คุณนี่คุณจะพาฉันไปไหนคะเนี่ย
ถอดรองเท้าของเธอมาให้ฉัน
อะไรนะคะ
ฉันบอกให้เธอรีบถอดรองเท้าของเธอมาให้ฉันไง ของเธอด้วย
เขาบอกว่าฉันเหมาะกับแผนที่เขาวางไว้ แต่เขาไม่คิดว่านี่คือกับดัก
นี่แหละ perfect
แหม พาฉันมาที่หรูๆแบบนี้เนี่ย คืนนี้ฉันก็คงต้องนอนกับคุณสินะ
ไม่ได้นอนกับผมหรอก แต่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ต่างหากล่ะ เขารวยและมีอำนาจมาก ผมจะได้คุมทุกอย่าง แต่ต้องแลกกับการเอาผู้หญิงมาให้เขาปีละคน
อ๋อ นี่ฉันก็คงเป็นแค่เศษเนื้อของคุณ ที่คุณเอาไว้แลกข้อเสนอกับพวกนายทุนอย่างนั้นเหรอ
แล้วไม่ใช่เหรอ อ้าวคุณชาลี สวัสดีครับ
<laughs> แม่ ของขวัญรอบนี้ ดูช่างงดงามจริงๆฉันอยากจะเปิดดูข้างในเหลือเกินว่า มันจะสวยขนาดไหน มานั่งนี่
ไม่
เฮ้
นี่ เขาสามารถทำให้เธอรวยล้นฟ้าได้เลยนะ ถ้าเธออยากได้อะไรอ่ะ เขาให้เธอได้ทุกอย่าง อย่าลืมสิ ว่าเธอก็เป็นแค่แม่บ้านนะ ไปซะ
ตอนนั้นฉันตัดสินใจเล่นตามเกมของเขา เพื่อพังแผนของเขาทั้งหมด ก็จริงอะ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย นี่คุณคงอยากกินของหวานจนใจจะขาดแล้วใช่ไหมคะ
เธอนี่ดูช่างร้อนแรงจริงๆเลยนะ
แต่ว่าฉันมีคำขอหนึ่งข้อค่ะ
ได้สิ เธออยากได้อะไร เงินเหรอ เอาเท่าไหร่
ไม่ใช่ค่ะ
งั้นก็ เครื่องเพชร
ไม่เอา
<laughs> ฉันชักจะสนใจแล้วสินะว่าเธออยากจะได้อะไร ไหนเธอลองบอกฉันมาหน่อยสิ ฉันให้เธอได้ทุกอย่าง
ช่วยจัดการเขาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ?